เกียร์ออโต้ 2.4 Legender Auto 4 Wheel Wagon นะคันนี้ค่ะสำหรับคันนี้เสนอราคาได้เท่าไหร่ดี เท่าไหร่เท่าไหร่1,050,000 บาท1.5 ล้าน
มีไหมคะ
ออนไลน์ขอบคุณมากค่ะออนไลน์มาแล้วซื้อต่อกันค่ะราคาต่อได้เลยซื้อต่อไปต่อกันได้ขอดูปุ่มโฟหน่อยนะคะลูกค้าขอดูปุ่มโฟนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะรบกวนให้ลูกค้าดูปุ่มโฟหน่อยนะมากกว่านี้เชิญได้มากกว่านี้เชิญเลยซื้อต่อไปต่อราคาได้ค่ะและ70,000
เปลี่ยน
80,000และ80,000ที่ลานราคาไปแล้วค่ะและ80,000ที่ลานและ80,000 90,000แล้วค่ะและ90,000ซื้อต่อไหมคะและ 80,000 90,000และ90,000
เปลี่ยน
1,100,000แล้วค่ะและ100,000ราคาเป็น 10,020,000และ120,000ค่ะและ120,000และ120,000แล้วค่ะและ 130,000ราคาไปแล้วค่ะและ130,000และ130,000
เปลี่ยน เปลี่ยน
40,000 แล้วค่ะและ150,000
เปลี่ยน
60,000และ 160,000 70,000แล้วค่ะและ170,000แล้วค่ะ80,000ราคาไปแล้วค่ะและ180,000แล้วค่ะและ180,000 ราคาไป90,000ราคาไปแล้วค่ะและ190,000และ190,000แล้วนะและ190,000และ200,000แล้วค่ะ20,000แล้วค่ะและ210,000
เปลี่ยน เปลี่ยน
20,000ที่ลานด้านไหนค่ะและ220,000ราคาไปแล้วค่ะและ220,000ที่ลานก่อนนะออนไลน์รบกวนอีกรอบค่ะและ220,000ที่ลานและ220,000และ220,000นับหนึ่งและ220,000นับสอง1,230,000ออนไลน์และ220,000ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะและ220,000และ220,000นับหนึ่งและ220,000นับสอง1,240,000ราคาไปที่ลานและ240,000และ220,000นับหนึ่ง 1,250,000ออนไลน์และ250,000
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับหนึ่ง
บาท1,260,000ราคาไปที่ลานค่ะและ260,000ที่ลานค่ะ1,260,000 1,260,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
70,000ออนไลน์และ260,000 80,000ที่ลานราคาไปแล้วค่ะ1,280,000และ280,000นับหนึ่งและ280,000นับสอง1,290,000ค่ะและ290,000
นับหนึ่ง
1,300,000ค่ะและ300,000 บาทและ300,000แล้วค่ะและ300,000 บาทและ300,000 บาทนับหนึ่งและ300,000
นับหนึ่ง
บาทนับสอง1,300,000 บาทลูกค้าลานประมูล นับ สามขายค่ะ
1,300,000 ลานประมูลนะคะคุณลูกค้าใช้หมายเลข 9117 ลานประมูลด้านในนะคะ 9117 นะคะประมูลจบ 1,300,000 บาทนะคะขอบคุณค่ะ